ครับ อยู่กับสองซอสับที่ยางครับมื้อนี้ มาย่ำหญ้าใส่ขี้ดินครับมื้อนี้งานเหมาครับ เสียนเอาพี่ครับ นี่พามาจับปลาครับนี่ ใหญ่เติบอยู่ครับใหญ่เติบอยู่ เออเออเออ
กว่าแล้วจับบ่อยู่
พอนี่เอ็นนี่วิ
มึงกับพ่อเอ็น ได้ได้ได้
ครับ ใหญ่เติบครับใหญ่เติบ โอ้ยบ่อยากอยู่บ่วะป่านี่ ครับ มีอยู่ได้เนาะ ในแยกนี่เนาะ ในมุม
นี่ล่างนะ
หลังเราคือไปเลยละมันสิรุดมือ ครับจับปลาครับมันนี่เออเอออุ้ย รวมรวม เนี่ยครับเสียนอกย่ำหยาครับนี่ งานเหมาเอาครับนี่สามไรครับ เฮ้ยงูสิงครับ <laughs> งูสิงอยู่ครับ มันหกหลายพี่น้องงูงูงูครับนี่ครับ ทั้งพูดเป็นฟอร์ดครับ สองเผ่า หกหกสี่ศูนย์ครับ รถอาครับ อาเมามาครับใส่มาไทยซอย หยอดเอียนเนี่ยครับนี่ มาเลยเอาเถอะ ตกไงไหม
เนี่ย
ป้าป้า มีหยอดเอียนครับนี่ ยอดครับกล้องเสียเลยครับนี่ <laughs> กล้องเสีย อู้เหม็นข่าวเลย งานของมึงครับ อุ้ย ย่ำหยาครับย่ำหยาใส่ขี้ต้มครับ ฝนก็มืดมาแล้วครับนี่ กำลังบ่ายสามครับ สุดยอดความหกครับ เดี๋ยวบ้างครับสองงานหน่อยๆกินลมไปเถอะหนึ่งครับ ได้ฟอร์ดไงครับมาดึงครับ บุกครับบุก เดี๋ยวมือสิมาปั้นข้างครับหน้าญาครับ หน้าญาครับไม่มาผมจีได้เพื่อนครับ หน้าญาสามไรครับ อันนี้ผมกายเฮ็ดด้วยกันครับนี่ สองแถวติดกันเลยครับ สองเจ้าครับเจ้าหนึ่งสองไรเจ้าหนึ่งสามไรครับ ผมมาปั่นเป็นน้ำ ทำงานเหนียวๆเราครับ เออเสียนอกนาลอยเลยครับ ทั้งหกทั้งเหนียวครับ สุดจัด เอากลับรถพันได้อยู่ครับ ทั้งลมทั้งเหนียว ทั้งรสชาติ ที่ป้าแหลม ย่ำหญ้าครับ นะครับมันหกหลายครับ ป้าที่ไรครับแต่มันงานบ่ใครพอ ตอนหญ้าไรครับ ได้ทำได้ครับ อ่าผู้รับงานมาบอกว่าได้ทำได้เพราะมันหกแห้ง ผมมาย่ำเอาซื้อครับ <laughs> มึงได้แหงมันกับเขาอยู่ครับ ในหญ้านาที่มันสิบ่เขา มุมนั้นเขาบ่ได้เลยครับเสียนอกที่ไปสุดแล้ว เขาบ่ได้ครับ โลมครับมุม นั่น ไปเบิ่งครับไปเบิ่งครับ ไปเบิ่งครับ เสียน้องมันจะเอาขึ้นท่าได้ครับ ลงไปเลิกเติมแล้วนะครับ ไปเลยครับไปเลยครับเสียนอกไปเลยครับโอ้ยสักหลุม นี่ครับ <laughs> เชียร์นอครับ <laughs> สักหลุมครับสักหลุม ต้นแรกมันเพื่อครับ ไปเดี๋ยวซื้อครับ <laughs> มันย่างเลือกเลยครับนี่ เบอร์เนี่ยผมลงมาเสกแล้วมันเลือกแหกมันเข้ามาเจอครับ ผมก็มุด มุดออกไปเลยครับ ทั้งหกทั้งโลมทั้งเหนียวครับ เกือบแล้วครับเกือบแล้ว ผมลงปีต่อปีมันก็สิหายไปเรื่อยนะครับ พอโลมกันดีผมก็ลงละ ลงทุกปีทุกปีมันก็สิหายไปเลย นี่เขาพวกบอกให้มาเหียครับแต่เพิ่นมีรถเพิ่นเองอยู่เพิ่นบ่กล้าลง เพิ่นก็เลยให้อาผมมาเมาดันน้ำ ให้ผมมาไถครับอาเอิ้นผมมาไถเลยครับ จัดครับ เมืองเตี้ยห้อย มันมาแต่ทีแล้วครับมันเริ่มมาแล้ว มันบอกเขาที่ครับตรงนี้พานเด้งขึ้นเนาะ ต้นลุ้มเลยครับ นี่ไทยแล้วครับ <laughs> นี่ครับที่ลมนี่ครับทางกันเทียนมองไม่คันครับ ดีครับงานถึงมันบ่มีน้ำเลยเอารถลงมาดึงเลยครับ สัตว์ลงมาไปเลยครับ เดี๋ยวนึงถอดผ้าหนาวครับ มันเลยเบ้าอ่าหลังมันหนักครับ มันเลยดึงหลังลง ย่ำหยาครับ โอ้เสียงประสานกันเลยครับมันนาเสียกัน <laughs> เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนี่ครับหกหกสี่ศูนย์ เดี๋ยวคนนี้ก็สีเดียวแล้วครับ เออมองไทยเขาเขาครับ <laughs> มองได้หยาร้ายกับพวกเขา ครับมึงช็อตเด็ดครับใกล้ๆครับ <laughs> เกือบครับเกือบเสียวครับเสียวนี่ อุ้ย เป็นหองยาวไปเลยครับ มืดมาแล้วครับ ฝนมืดมาแล้ว แถวนี้ผมเก็บกินกับเบิร์ นี่โมโมอีหลีครับ อันนี้ก็ หกหรือเจ็ดไรครับเนี่ย ลุงผมมาไทยครับ สี่เจ็ดครับ คันที่ออกมามือเดียวกันมาส่งพร้อมกันเลยครับ ลุงผมมาเฮ็ด แล้วก็ สามสี่เจ้าหน่อยใส่ที่ดังผมก็เฮ็ดเบิดครับหนึ่งสองสามสี่เจ้าครับ ผมเฮ็ดไปเลยครับสี่เจ้าที่ไรอ่ะมีเจ้าหนึ่งครับลงไปมองกกกล้วยนะลงไปเลย ผมลงมาตั้งรักทางกลางที่เลยครับ <laughs> นี่มือที่มาปั้นมันนะครับ เออมาเดี๋ยววานครับ วันวานครับมือ หน้างานก็มีนะครับ รอเบิ่งช็อตเด็ดมองนี้นะครับ เสียนอกผ้าเสียวเลย กูเป็นแพร่เลยครับ ไถออกเป็นแพร่เลย ตรงไหนมันไถออกเนี่ยม้วนเป็นแผ่นเลยครับ เดี๋ยวผมลงไปเช็คเสียหน่อยข้ามมันโลมแบบ อู้แมนไปเลยว่ะ เดี๋ยวผมจะลงไปเช็คเสียนอครับ เบิ่งนี่แหละครับห้อย รวมเป็นแพร่เลย มา เมนไว้เลยนะ จับอู้ แต่มันแก้ได้ไหมอะไร ลงไปบ่หอดหัวเขาดอก แต่มันติดท้องมันตีเขาว่ะ เออ งา อืมฝากห่วงมากเลยครับ ยืนบอกเสียนอนครับ นั่นเด้น่ะมองกูเหยียบนั่น ลีก็แล้วครับบ่ได้ครับอันตรายมันสิเริ่มครับมันสิเสียเวลาครับ เพราะงานนี่รถรถฟอร์ลงมายืนไปเลยครับ